สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ในรายวิชาภาษาไทยระดับชั้นป สี่ วันนี้เรายังอยู่ในแบบฝึกหัดเรื่องชีวิตที่ถูกเมินนะคะ มาที่การ ทักษะภาษาของนักเรียนนะคะ และก็ มาที่ข้อที่สาม นะคะข้อที่สามที่โจทย์ถามนักเรียน ก็คือ นักเรียนเชื่อเรื่องงูชอบกินตับตุ๊กแกหรือไม่เพราะเหตุใด เมื่อนักเรียนได้ยินนะคะจากที่เราดูในเนื้อเรื่องเมื่อนักเรียนได้ฟังจากที่คุณครูสรุปและเมื่อนักเรียนได้อ่านจากที่หนังสือนักเรียนเองนะคะนักเรียนรู้สึกยังไงนะคะเรื่องตุ๊กแกกับ งู ให้นักเรียนเขียนบอกเลยนะคะว่านักเรียนเชื่อเรื่องงูชอบกินตับตุ๊กแกหรือไม่คำตอบที่หนึ่งที่ลูกต้องตอบคือชอบหรือไม่ชอบถ้าชอบก็บอกว่าชอบเรื่องงูกินตับทุกตุ๊กแก ถ้าไม่ชอบก็ต้องตอบว่าไม่ชอบเรื่องงู กินตับตุ๊กแก อ่าถ้าไม่ว่ากรณีใดชอบหรือไม่ชอบก็ให้มีเหตุผลว่าเพราะเหตุใด เหตุผลนะคะ จากความรู้สึกส่วนตัวคือไม่ชอบเพราะอะไรหรือจากที่จากอ่านไม่ชอบเพราะอะไรเขียนลงไปนะคะแล้วก็ครูจะอธิบายต่อนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเราได้ตอบพร้อมๆกันมาดูที่ข้อที่สี่ นักเรียนฟังนะคะอันนี้คุณครูขออธิบายให้ชัดเจน ข้อที่สี่เขาบอกว่าบอกรายชื่อสัตว์ที่มีพิษมาสามชนิดและแต่ละชนิดมีพิษอยู่ที่ส่วนใดของร่างกายสัตว์ที่มีพิษก็คือเอาจากไหนนะคะในเนื้อเรื่องกล่าวไว้มากมายเลยโดยที่ลูกไม่ต้องเอาจากไหนเลยนะคะเช่นงูตะขาบแมลงป่องเมื่อลูกบอกสัตว์ชนิดอะไรลูกก็บอกแหล่งมีพิษงูก็อยู่ที่อะไรคะฟันเขี้ยวแล้วก็พิษของมันใช่ไหมคะแล้วก็อย่างอื่นมีพิษอะไรบอกแหล่งที่มา อย่างชัดเจนอย่างที่สามลูกเลือกอะไรก็บอกแหล่งที่มาของ พิษที่อันตรายหรืออยู่ส่วนไหนของร่างกายของสัตว์อันนั้น นะคะ ต่อมามาดูข้อที่ห้า วิธีการปฏิบัติตนให้ปลอดภัยจากสัตว์เล็กที่มีพิษมีอะไรบ้างนะคะอันนี้ลูกอ่านจากในเนื้อเรื่องแล้วมาตอบนะคะว่าวิธีการปฏิบัติตนให้ปลอดภัยปลอดภัยจากสัตว์เล็กๆมีพิษมีอะไรบ้างก็สำหรับครูครูยกตัวอย่างแนวคำตอบนะคะเช่นหนึ่ง เราไม่เข้าใกล้บริเวณที่ รก นะคะสอง ไม่ไปในมุมที่มืดหรืออับเพราะสัตว์มีพิษอาจจะหลบหรือนอนพักแถวนั้นก็ได้อ่าเขียนมาเป็นข้อๆนะคะ ต่อมาในข้อที่หกชีวิตที่ถูกเมินหมายถึงอะไรถ้านักเรียนต้องประสบปัญหานี้นักเรียนจะแก้ไขอย่างไร ชีวิตที่ถูกถูกเมินคือชีวิตที่คนมองข้ามเหมือนอย่างในเนื้อเรื่องว่าเราคิดว่างูเนี่ยไปทำลายไปทำร้ายตุ๊กแกทั้งๆที่จริงๆแล้วทุกตุ๊กแกเป็นคนไปช่วยงู นะคะ นั่นคือการที่เราทำสิ่งใดแล้วคนไม่เห็นว่าสิ่งนั้นเป็นความดีมองกลับอีกด้านหนึ่งว่าทำไม่ดีหรือมุมหนึ่งว่าไปแกล้งหรือไปทำร้ายคนอื่นนะคะนักเรียนก็อย่าท้อจงทำสิ่งที่ถูกต้องนั้นต่อไปเหมือนอย่างกับตุ๊กแก เหมือนอย่างกับงูเขียวที่ยังคงล้วงคอช่วยตุ๊กแกเวลาตุ๊กแกเนี่ยทานเข้าไปเยอะๆแล้วก็ตุ๊กแกก็ยังช่วยกินแมลงนะคะที่อยู่ในบ้านเราอีกนะคะทุกๆอย่างมีหลายแง่มุมไม่ว่าสัตว์หรือมนุษย์ฉะนั้นเราต้องต้องใช้ ที่ถูกและก็ ในทางที่เหมาะสมนะเช่นครูสั่งการบ้านครูให้ทำแบบฝึกหัด นักเรียนไม่ทำ นะคะนักเรียนไม่ทำนักเรียนก็นั่งจนหมดเวลาพอถึงเวลาคุณครูให้ส่งแบบนี้ก็ออกไปนะคะถ้าเป็นแบบนี้ชีวิตที่ถูกเมินแบบนี้ก็ต้องขอไปเพื่อนก็จะเมินต่อไปคุณครูก็ต้องเมินต่อไปแต่ถ้าเมื่อไหร่ลูกปรับเปลี่ยนตัวเองมาในทางที่ดีนะคะทำการบ้านรับผิดชอบเข้าห้องเรียนตรงเวลาอ่าเปลี่ยนปรับเปลี่ยนตัวเองได้จากที่ไม่เคยทำทำส่งคุณครูแบบนี้ชีวิตของลูกก็จะไม่ถูกเมินหรือมองข้ามนะคะ มาดูที่ข้อต่อมาค่ะ บอกรายชื่อสัตว์ที่มีพิษมาสามชนิดและแต่ละชนิดมีพิษอยู่ที่ส่วนไหนของร่างกาย อ่า สัตว์ที่มีพิษลูกก็เขียนมานะคะลูกก็เขียนมาเหมือนที่ครูยกตัวอย่างไปแล้วข้อที่สี่อันนี้นะคะแล้วก็มาดูข้อต่อมาคล้ายๆกัน นะคะคล้ายๆกัน นะคะแต่เขาบอกว่านักเรียนคิดว่าสัตว์ต่อไปนี้มีข้อดีหรือประโยชน์อย่างไรลูกดูนะคะตุ๊กแก ข้อดีอะไรในช่องนี้ลูกดูเวลาคุณครูอธิบายนะคะเดี๋ยวงงเห็นไหมคะเส้นเขาจะไม่ติดกันข้างหลังเส้นเนี่ยจะไม่ติดกัน นะคะเส้นจะไม่ติดกันเนื่องจากเขาให้เราบอกว่าข้อดีแล้วก็ประโยชน์ซึ่งไม่ใช่เป็นข้อเดียวกันเอาตุ๊กแกข้อดีคือช่วยจับจับกินแมลงประโยชน์คือทำให้แมลงนะคะไม่รบกวนมนุษย์ อ่าไม่รบกวนที่หลอดไฟเราอะไรใช่ไหมคะ หรือแมลงที่มีพิษได้สูญหายไป ต่อมาคางคก ข้อดีคือช่วยอะไร ประโยชน์ช่วยอะไรนะคะฟังที่ครูอธิบายด้วยต่อไปนี้ไม่เข้าใจให้ถามในห้องเรียนทันทีนะคะพอครูอธิบายเสร็จอพอมาถึงข้อไส้เดือนลูกเห็นข้อดีอะไรของไส้เดือนแล้วก็มีประโยชน์อะไรในเนื้อเรื่องเรื่องนี้ลุงบุญให้คุยกับเด็กๆด้วยงูข้อดีคืออะไรประโยชน์คืออะไรนะคะหนอนข้อดีคืออะไรประโยชน์คืออะไรและก็ไม่มีอันไหนที่ไม่มีข้อดีและไม่มีประโยชน์ทุกข้อและสัตว์ทุกชนิดมีทั้งข้อดีและประโยชน์นะคะฉะนั้นลูกตอบหรืออ่านเนื้อเรื่องให้ดีๆนะคะฉะนั้นลูกตอบและอ่านเนื้อเรื่องให้ดีๆนะคะครูย้ำ แล้วก็มาดูจากข้อที่ สี่ที่สามที่ครูอธิบายไปนักเรียนคนไหนไม่เข้าใจ นะคะนักเรียนคนไหนไม่เข้าใจในคำตอบข้อนี้นะคะเปิดไมโครโฟนแล้วถามครูได้เลยอ่านักเรียนนะคะก่อนจะทำให้ลูกอ่านโจทย์ดูแล้วก็ถ้าลูกบอกว่าเชื่อลูกก็ต้องตอบว่าเชื่อเรื่องงูกินตับตุ๊กแก อ่าเพราะอะไร ถ้าไม่เชื่อก็เขียนว่าไม่เชื่อเรื่องงูชอบกินตับตุ๊กแกเพราะอะไรนะคะ ขอความร่วมมือนักเรียนนะคะให้เขียนด้วยลายมือนะคะอ่านออกเรียบร้อย แล้วก็วันนี้นะคะหกโมงเย็นส่งนะคะส่ง แบบฝึกหัดบทนี้ให้คุณครูดูด้วยนะคะตามข้อที่คุณครูสั่ง ถึงตามข้อที่คุณครูสั่งตั้งแต่ข้อแรกจนถึงตามข้อที่คุณครูสั่งแล้วก็ฟังอีกครั้งนะคะสำหรับนักเรียนที่เพิ่งมาเข้าเรียนเวลาส่งงานคุณครูลูกฟังเลยนะคะแล้วปฏิบัติตรงกันสิ่งที่ไม่เคยปฏิบัติตรงกันเลยหลายๆครั้ง นะคะหลายๆครั้งมากเลยที่ลูกไม่เคยปฏิบัติตรงกันนะคะหนึ่งเขียนชื่อชั้นเลขที่นามสกุลทุกหน้าที่ส่งงาน นะคะสองเวลาจะเขียนชื่อชั้นเลขที่นามสกุลทุกครั้งที่ส่งงานให้ขีดเป็นเส้นบรรทัดให้เรียบร้อยไม่เขียนสเปะสปะ เอียงมั่งตรงบ้างนะคะฝึกทำงานให้เป็นระเบียบและเรียบร้อย สาม ให้เขียนเวลาที่ส่งงานเวลาที่ส่งงานสมมุตินักเรียนส่ง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีลูกก็เขียน สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีไม่ใช่เขียนตามเวลาที่ครูสั่ง สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ ไม่ใช่ ให้เขียนเวลาที่ลูกส่งเลยกี่นาทีกี่นาทีว่าไปส่งหลังวันที่วันไหนนะคะสมมุติครูสั่งวันที่วันนี้ส่งงานที่สองลูกก็เขียนสองสิงหาสองห้าห้าหกเวลาเอาดูในตัวอย่างนะคะครูจะขึ้นขึ้นหน้าจอให้อีกครั้ง อ่าวิธีแนวการส่งงาน นะคะ นี่ของครูไม่ต้องตีเส้นบรรทัดเนื่องจากอ่าครูเป็นระบบโปรแกรมที่คอมพิวเตอร์จัดมาให้เรียบร้อยอ่าครูก็พิมพ์ไปเลยว่า ลูกเห็นไหมคะในตัวอย่างของคุณครู นะคะ นี่คือตัวอย่าง นะคะสมมุติของลูกเป็นเด็กชายเด็กหญิงอะไรก็เขียนไป นะคะเขียนบนหรือล่างก็ได้คุณครูไม่ว่าแต่ให้เขียนมา นี่นักเรียนดูนะคะครูเขียนชื่อนามสกุลเลขที่ชั้น เวลาครูสมมติครูนัด สิบหกนาฬิกาแต่ครูส่ง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีครู ครูก็เขียน สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีวันส่งก็คือวันที่สองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เขียนให้ชัดเจนแบบนี้ลูกทำได้ไหมคะใครทำแบบนี้ได้กดหนึ่งใครทำไม่ได้หรือไม่เข้าใจที่ครูอธิบายกดสอง ทีนี้นะคะนักเรียนเอาสมุดจดการบ้านขึ้นมานะคะลูกแล้วก็ดูนะคะจดการบ้านนี้ลงไป นะคะเพื่อจะได้กันลืมเผื่อนักเรียนคนไหนลืม สำหรับวิชาภาษาไทยก็ได้หมดเวลาลงแล้วนะคะสวัสดีค่ะ